ปู่ จี อี ทำอะไรนะ มาต่อขบวนอะไรเนี่ย รถช่วยตกรางเหรอ เช้าวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เกิดอะไรขึ้นเนาะ รถช่วยตกรางมาที่โคราชอีกแล้ว เดี๋ยวดูซิ จะไปไหนกัน เร่งแล้ว กำลังต่อขอพ่วงอยู่ เร่งแล้ว อย่ายกล้อนะปู่นะ เสียงกระหึ่มเลย เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะ อ้าว ทำไมถอยกลับล่ะ ปู่จะพาน้องไปไหน ถอยไปเข้ารางทางฝั่งใต้ อาไป ไปช่วยพี่น้องเราให้ได้นะ ไปละ ขบวนช่วยอันตราย